เนี่ย
โอ้ยคนกระจอก
ไอ้ควาย
หาคิดดูดิ
นี้
เล่นหนีร้องน้องพังไอ้สัตว์
กระจอกไอ้เหี้ยมึงมาตัวกูไหมไอ้สัตว์ตัวมันกูไหม
<laughs>
เนี่ย
โอ้ยเหี้ยโคตรกระจอกสัตว์
ไอ้ควาย
หาเหี้ยกูดิ
นี้
เหี้ยกูดิ
ก่อนเล่นหนีร้องน้องทำไอ้สัตว์
ออก นี่กระจอกไอ้เหี้ยมึงมาตัวตัวกูไหมไอ้สัตว์ตัวตัวมันกูไหม
ควาย
ตัวตัวไหมตัวตัวไหมตัวตัวมัน
เฮ้ยมึงหน่อยก็ได้นะพี่
ไปกับแก๊งไอ้สัตว์
ตัวตัวใหม่กับกูไหม
ไอ้เหี้ยแก๊งมึงนี่แม่งออกไป
เหี้ยมึงเพิ่มเฟซกูมาตั้งเล็ก
ควายเหี้ยลูกชูลูกชูเหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ยลูกกะลีเหี้ยควายลูก
ควายจ่อเหี้ยเดียวกูไม่ลง 4-1ไอ้ควายลูกชูไอ้ลูกชู
ควาย ตีนไอ้เหี้ยลูก
ปิดโหมดผีดิเฮ้ยโหลเหี้ยเก่งแค่โหมดผีเหรอ
ควายกระจอกไอ้เหี้ยตัวตัวเพื่อนกูไหมไอ้เหี้ย ตัวตัวไหมมึงเก่งมากมั้งไอ้สัตว์เก่งมากมั้งเนี่ยไอ้โมงเนี่ยไอ้โมงหัวคุยเนี่ยเหี้ย
ควายลูกชูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะลุมมือหน้าหีเหี้ยแม่
ได้หมดไม่เก่งหรอกได้หมดเว้ยไอ้สัตว์
เนี่ยเอาไปจงเอาไปจีมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอวะเนี่ยไอ้สัตว์มึงชื่อไหมทำเหี้ยอะไร
เหี้ยโคตรจ่อไปเพื่อนทิ้งเลยสัตว์
ไอ้นี้ ไอ้ควายลูกกะลี
ควายมึงลูกชูไอ้เหี้ยแม่มึงโดนพวกกูทั้งกลุ่มอ่ะ
ใครซื้อรถต่อมา ซื้อไปอะไร 19,000ใช่ปะ เชื่อมึงขาย20,000ป่ะ
มึงขายไปไหน
มึงอยากตัวป่ะไอ้สัตว์มึงอยากตัวป่ะ ไอ้ตัวป่ะมึงปิดบนผีไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your